안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BLACKPINK กันนะครับมาอัปเดตเรื่องราวของ BLACKPINK กัน เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นวันคัมแบ็กอย่างเป็นทางการแล้วของ BLACKPINK กับอัลบั้มเต็มชุดที่สอง BORN PINK แล้วก็เพลง title หลักที่ทุกคนเนี่ยเรียกได้ว่า Blink ทั่วโลกนั้นรอคอยมากๆเลยนะครับกับเพลง Shutdown นั่นเองพรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาของทางประเทศไทย เราจะได้ดู เอ็ม วี แล้วก็ฟังเพลงนี้แบบเต็มๆ พร้อมกับฟังเพลงทุกเพลงในอัลบั้มเต็มชุดที่สองของ BLACKPINK กันแล้วนะครับ เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงแบบย่อยๆในวันนี้นะครับนั่นก็คือยอดสั่งซื้อ Pre-order อัลบั้ม BORN PINK อัลบั้มชุดที่สองของ BLACKPINK นั่นเองนะครับในตอนนี้นั้นบน K-Town for You ได้มีการอัปเดตออกมาอีกแล้วว่ายอดสั่งซื้อ Pre-order อัลบั้ม BORN PINK ของ BLACKPINK ทะลุ แปดแสนแปดหมื่น ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใกล้จะแตะ เก้าแสน อัลบั้มกันแล้ว เชื่อว่าภายในคืนนี้เนี่ยน่าจะทะลุ เก้าแสน อย่างแน่นอนนะครับสำหรับบน K-Town for You การสั่งซื้อ Pre-order อัลบั้มล่วงหน้าของ BLACKPINK BORN PINK สำหรับใครที่ยังไม่ได้สั่งซื้อหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ Pre-order นะครับสามารถ Pre-order กันได้ต่อเลยยาวๆนะครับไปจนถึงในวันพรุ่งนี้มาเป็นอีกหนึ่งสถิตินี้ร่วมกันดีกว่านะครับเอาให้ทะลุ เก้าแสน ไปเลย หรือไม่แน่นะครับหลายๆคนก็บอกมาเหมือนกันว่ายอดเนี่ยอาจจะบุ้มบั้มปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นมา แล้วก็ทะลุหนึ่งล้านไปในวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับก่อนเวลาจริงๆที่สาวๆ BLACKPINK เนี่ยจะคัมแบ็กก็ได้ยังไงก็มารอดูกันดีกว่านะครับแต่ว่าที่แน่ๆในตอนนี้บน K-Town for You นั้นยอด Pre-order อัลบั้ม BORN PINK ทะลุ แปดแสนแปดหมื่น แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือ World Tour ของ BLACKPINK นั่นเองนะครับใน BLACKPINK BORN PINK World Tour ในตอนนี้ได้มีการประกาศเพิ่มรอบออกมาเพิ่มเติมนะครับจาก North America นั่นก็คือการ World Tour ที่ North America นะครับหรือว่าอเมริกาเหนือนั่นเองมีการประกาศเพิ่มรอบมาสำหรับ Los Angeles นะครับไม่ว่าจะเป็น Dallas Atlanta Chicago Los Angeles Houston Hamilton แล้วก็ Newark นะครับในตอนนี้เนี่ยประกาศเพิ่มมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย และก็ดูเหมือนว่ามีข่าวออกมานะครับว่า Blink ในบางประเทศที่ BLACKPINK เนี่ยไม่ได้ไปจัดคอนเสิร์ต World Tour นั้นในตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะขยับขยายเส้นทางออกไปตามหาซื้อตั๋วหรือว่าจองตั๋วนะครับเพื่อไปดูคอนเสิร์ตของ BLACKPINK ที่ประเทศอื่นๆกันแล้ว หรือว่าเมืองใกล้เคียง ยังไงเนี่ยเราก็ต้องมารอดูกันดีกว่านะครับว่าประเทศไทยของเรานั้นเนี่ยจะกดบัตรคอนได้ยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหนใครที่ยังไม่ได้เตรียมตัวเนี่ยเตรียมตัวรอไว้เลยนะครับต้องพร้อมสู้มากๆทุกเวลาทุกวินาทีมีความหมายและก็มีคุณค่ามากๆสำหรับ Blink ชาวไทยที่จะได้เจอ BLACKPINK ในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้เตรียมตัวสู้รบกันไว้ให้ดีนะครับทุกคนสำหรับ BLACKPINK BORN PINK World Tour อีกหนึ่งเรื่องที่จะมาพูดถึงในวันนี้นะครับนั่นก็คือรายการที่ BLACKPINK จะไปขึ้นโชว์นะครับหลังจากที่มีการคัมแบ็กนั่นเองนั่นก็คือรายการที่มีชื่อว่า Jimmy Kimmel Live on Monday นะครับ BLACKPINK ของเรานั้นจะไปโชว์ performance เด็ดๆ ปังๆ ในรายการนี้ในวันที่ สิบเก้า เดือนนี้นะครับทุกคน อีกไม่กี่วันเท่านั้นเราก็จะได้ดูแบบว่าโชว์ performance ที่สุดปังมากๆจากเพลง Shutdown อัลบั้มใหม่ของ BLACKPINK นะครับ ซึ่งในรายการนี้เนี่ยมีเขียนบอกไว้ด้วยว่าเรทนะครับอยู่ที่ สิบแปด บวกกันเลย แฟนๆ บางคนเนี่ยเริ่มอึ้งกันแล้วนะครับว่าการคัมแบ็กครั้งนี้ของ BLACKPINK ในเพลง Shutdown นั้นจะจัดหนักจะสุดปังขนาดไหนทำไมในรายการจะต้องขึ้นเรทว่า สิบแปด บวกด้วยยังไงก็มารอดูกันดีกว่านะครับว่าโชว์ครั้งนี้ของ BLACKPINK จะสุดจัดประหลัดบอกขนาดไหน และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราแวะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังกันนะครับสำหรับ BLACKPINK พรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ด โมง อย่าลืมติดตามดู เอ็ม วี ใหม่แล้วก็เพลงใหม่ของ BLACKPINK ใน Shutdown กันด้วยนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว จะต้องไปเตรียมตัวสำหรับการเจอ BLACKPINK ในวันพรุ่งนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ อันยอง